ในปัจจุบันนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านต่างๆ ได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด อาทิเช่น ในด้านยานยนต์ก็มีการผลิตรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ในด้านการสื่อสารเราก็มีเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน ในด้านทางการแพทย์เราก็มีเทคโนโลยีการผ่าตัดระยะไกลแบบ ห้าจี ครับ เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าในด้านนวัตกรรมทางด้านการเกษตร เรามีอะไรเจ๋งๆน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก่อนเราจะไปดูนวัตกรรมทางการเกษตรนะครับ เรามารู้จักคำว่านวัตกรรมทางการเกษตรก่อนดีกว่า โดยนวัตกรรมทางการเกษตรคือการบูรณาการเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ทันสมัย เข้ากับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพผลผลิต เพิ่มคุณภาพการเพาะปลูก และเพิ่มปริมาณผลผลิตครับ โดยใช้ข้อมูลของต้นพืช สภาพแวดล้อมของฟาร์ม และฐานข้อมูลทางด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย แล้วมาประมวลผลโดยคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการตัดสินใจปรับปัจจัยการผลิต และการดูแลรักษาพืชให้พอเหมาะ รวมถึงการจัดการผลผลิตทางการเกษตรหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อคงคุณภาพเอาไว้ให้นานที่สุด ครับ ต่อไปเราไปดูนวัตกรรมทางการเกษตรกันเลยดีกว่า ไปกัน Let's go! โดรน หรืออากาศยานไร้คนขับ สามารถยกระดับความสามารถของภาคการเกษตรให้ดียิ่งขึ้น โดยช่วยลดต้นทุน ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน และอีกทั้งยังสามารถควบคุมการผลิตได้ดียิ่งขึ้น เช่น การรดน้ำและการให้ฮอร์โมน โดยการรดน้ำและการให้ฮอร์โมน ช่วงเวลาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าพืชจะสามารถดูดซึมสารอาหารและฮอร์โมนได้ดีที่สุดในช่วงที่ปากใบเปิด คือช่วงเวลาไม่เกิน เจ็ดโมงเช้า หากเกษตรกรมีพื้นที่ทำการเกษตรหลายไร่ ต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมาก เพื่อทำให้การรดน้ำและการให้ฮอร์โมนเสร็จทันเวลา เลยทำให้เกษตรกรต้องแบกรับค่าจ้างในการจ้างแรงงาน โดยการใช้โดรนจะมาแก้ปัญหาจุดนี้ การใช้โดรน สามารถลดแรงงานและยังลดความเสียหายที่เกิดจากการเหยียบย่ำในแปลงการผลิต อีกทั้งการใช้โดรนยังช่วยในการสำรวจและถ่ายภาพเพื่อใช้ในการวิเคราะห์และดูแลรักษาโรคของพืชได้อย่างตรงจุด และยังทำให้เกษตรกรเห็นภาพรวมของแปลงเพาะปลูกของตัวเอง ทำให้สามารถวิเคราะห์การเพาะปลูกในรอบถัดๆไปได้ หุ่นยนต์ทางการเกษตรชื่อ ออกัส ถูกพัฒนาโดย ไอรอนอ็อกซ์ สตาร์ทอัพเทคโนโลยีจากรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมีที่มาจากการที่ปัจจุบันได้มีความพยายามพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อที่จะใช้ในภาคการเกษตร และหลังจากได้ตระเวนสอบถามชาวสวนในรัฐแคลิฟอร์เนียว่าอะไรคืออุปสรรคใหญ่ในการทำการเกษตรตอนนี้ คำตอบส่วนใหญ่ของชาวเกษตรกรรมในรัฐแคลิฟอร์เนียคือ คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจในการทำการเกษตร เพราะด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เกิดภาวะขาดแคลนแรงงาน จึงได้สร้างหุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้เพื่อเพื่อที่จะตรวจสอบว่าต้นไม้ได้รับน้ำ สารอาหาร และไนโตรเจนเพียงพอหรือไม่ และยังสามารถตรวจสอบและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ นีโม่การ์เด้น เป็นโปรเจกต์การทดลองโดยนักวิทยาศาสตร์ของประเทศอิตาลี โดยมีการทดลองปลูกผักหลายชนิดในห้องทดลองที่อยู่ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ลึกลงไปราว แปด เมตร นอกชายฝั่งเมืองโนลีของอิตาลี โดยการทดลองนี้มีการควบคุมความชื้น แสงแดด แล้วก็ควบคุมความอบอุ่น เรียกว่า นีโม่การ์เด้น หรือสวนของนีโม่